สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
ใช่ครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ต้นกับกรกับสิพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าครับเข้าป่าหาเห็ดครับ หลังจากที่เมื่อวานพาไอ้กรไปฉีดวัคซีนเนาะครับเนาะเป็นวัคซีนโควิดครับวัคซีนอิหยังบ่ไอ้กร
ซีโนแวค
ซีโนแวคไปจองอันนี้ไว้อย่างดีไปจองโมเดอร์นาไว้อย่างดีมันมันมาปีหน้าไหมครับบัดนี้เพิ่นสิฟ้าวไปไปอิหยังก่อนก่อนไปเลือกตั้ง
เลือก อืม
ไปเลือกตั้งก็เลยได้ฉีดก่อนได้ฟ้าวฉีดครับพี่น้องครับ นี่เข้าป่ามาก็ย่างมาโดนเติบแล้วครับมาพ้อแล้วมันเกิด แต่ว่าบ่รู้ว่าเห็ดอิหยังเนาะ
เห็ดดิน
เออมันเป็นตุ่มๆบ่ทันได้เคลียร์เบิ่งทีแรกเห็ดดินบ่เออเห็ดดิน
อืม
ดอกแรกครับพี่น้องครับไอ้ก่อนแล้วสิกลับบ้านแล้วครับพี่น้องกลับไปเลือกตั้ง เดือนหน้าเด้อเนาะไอ้ก่อน
ไปไปเดือน
เดือนหน้าเลือกตั้งไปปลายเดือน ไปเลือกแล้วก็ไปอยู่บ้านเลาจักมื้อบุแต่ว่าผมก็สิบ่ได้ไปนำดอกเพราะว่าผมก็สิเลือกตั้งอยู่ทางพี้เลาก็สิกลับบ้านไปหาครอบครัวเลาแหน่เนาะครับเนาะบ่ได้กลับบ้านมาเป็นปีแล้วมั้งไอ้ก่อนนั้นบ่
อืมปีแล้ว
อืมก็สิพาเพิ่นกลับอยู่ดอกครับซุเที่ยก็สิกลับช่วงเดือนมกราครับพี่น้องครับไปกรีดยางแล้วก็สิกลับบ้านมา กลับมาบ้านร้อยเอ็ดนี่ช่วงเดือนใดเกาะพฤษภาเด้เนาะไอ้ก่อน
ที่สอง
ช่วงฝนตกเพราะว่ามันกรีดยางบ่ได้ครับก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านเนาะบัดนี้ช่วงนี้บัดหลานหลานมาอยู่นำแล้วปีนี้ก็เลยบ่ได้พาเลากลับมาครับพี่น้องครับมาหาเห็ดนำกันครับสิหมานรึบ่หมานน้อมื้อนี้เป็นสิเงียบเงียบเข้ามามีตั้งแต่ใยแมงมุมบ่มีผู้ใดมาย่าง
ไม่โกงจริง
ฮะ
ลูก
กล้วยขี้โปมอืมกล้วยขี้โปมก็หลายแต่ว่ามันเป็นป่าป่ารกทึบนะครับพี่น้องก่นๆไปรูก็เสียส่วนใหญ่สิรูเสียครับก่นบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ
เห็ดดินครับเห็ดเพิงขี้จั่วครับสองดอก
โดนโดนหน่อยก่อน
กว่าจะเจอ
มัน มันบ่แม่นช่วงหน้าเห็ดออกหลายหลายครับพี่น้องครับ มันล้าๆแล้ว เริ่มวายแล้วย่างบักไกลยังพ้อดอกหนึ่ง
เห็ดดินครับ
เปลี่ยนป่าครับพี่น้องครับ
ป่าไหนป่านี้เหรอ
เออ เข้าด้านในแหละ ป่าแรกก็ได้ซ้ำเห็นนั่นแหละครับพี่น้อง มาเบิ่งป่าที่สองครับ ครับมาเบิ่งดอกแรกของป่าที่สองครับพี่น้องครับเห็ดอะไรพี่กัน
เห็ดเกลือ ดอกเล็กอืม
อืม เอาขามันขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง เออ เห็ดเกลือนั่นแหละ โอ้ยท้องห้องจอกจอก
อืม
เห็ดอะไรเนาะ
เห็ดพิษนี่
เห็ดพิษเหรอ
นี่นี่ดูนี่
ไหนจิ้มมาดูหน่อย
ดูพอรู้แล้ว นี่
อืม
อืม
เห็ดพิษครับพี่น้องครับนี่ถ้าดอกแบบนี้เห็ดพิษใส่ก่อนเบิ่งข้างหน้าเบิ่ง เออ ข้างหน้านี่เหมือนเห็ดดินเนาะ
อืม
คือเห็ดดินแล้วก็คือจังเห็ดเกลือครับ แต่ว่ามันสิมีคือจังเห็ดละโงกนี่ อันนี้คือเห็ดพิษครับพี่น้องครับ กินบ่ได้เนาะ ไปก่อน ทิ้ง
เห็ดดินครับ เห็ดมันปูครับ
คือออกที่ครับแค่ไหนกัน
อืม
ออกติดติดกันเลย
สวยนะ
ทรายก็หลายครับ
ใส่เยอะ
อืม ต้องเอาไปล้างออกหลายๆน้ำฝนมันจึงมันเพิ่งเซาตกเมื่อวานกับมื้อนี้ มันมันก็ทรายมันก็กระโดดกระเด็นกันมาไหมครับ
เห็ดหน้าแรกครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ นี่เพิ่งเกิด
อืม เกิดไหม เอา
อืม
เอามาอีกก่อน บัดเวลามันหลายๆก็หลายหลายหน่อยก่อน
อืม
<laughs> อันนี้ก็เวลามันหายากก็มาเลาะมาเล็มจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ที่จริงนั่นโตอยู่เรือนก็มีอยู่ครับ เก็บอัดใส่ตู้เย็นไว้อยู่ แต่ว่าถ้าได้ไปใหม่เวลาเฮ็ดกับข้าวกินมันก็แซ่บครับ เอาไปเฮ็ดสดสดร้อนร้อนเนาะ นี่
ใส่เยอะ
อืม บ่มีผู้ใดมาเลยหน่อยก่อน
ไม่มีคนมาเลย
อืม เขาไม่มาแล้วป่านนี้
อืม
มีแต่เขาสิว่าเราน่ะเป็นบ้ามาหาเห็ดช่วง มันดอกบ่งามคือช่วงไอ้นี้น้อยก่อน
อืม
ช่วงฤดูฝนช่วงที่ว่ามันเกิดคักๆน่ะแหม อันนั้นนี่ดอกโอ้ยว่าแม่นเห็ดหูหนู ดอกงามคัก
ดอกใหญ่ด้วย
อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ ไปเก็บแป๊บเดียวได้กะตาหนึ่ง ได้กะตาใหญ่ๆพูนๆ
เห็ดข้าวไข่ครับ
ดอกแรกนะ ดอกแรกของวันนี้
ดอกแรก เห็ดน้ำหมากครับ
เห็ดอีหยังน้อครับนี่เนาะ เห็ดขีดหรือเห็ดดินเนาะ
จะดูก่อน จะเห็ดดิน
อ๋อ เห็ดดินดอกใหญ่ครับ
สวย
อืม
น่าจะเพิ่งเกิดนะ
อืม
เกิดใหม่ เห็ดดินครับ
ปาดขาแหม
ขายาวมาก
ขายาวครับ ปล่อยแล้วครับเฮ็ดหยังไรก่อน
เห็ดดินเห็ดดินครับ เห็ดดินครับ
แม่นหรือบ่ดอกนี่
ดูก่อน ขึ้นมาดูก่อนใช่อยู่ เห็ดดินครับ
ป่าที่สามครับเปลี่ยนป่าแล้วครับ มาเบิ่งเบิ่งก่อนเห็ดอิหยัง เห็ดดินเปล่า
เห็ดดิน
อืม
ขาใหญ่
อืมแข็งแกระเดียเลย
แข็ง เห็ดน้ำหมากครับ ก้านใหญ่ เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ เห็ดข้าวไข่ครับ ดอกแข็งอยู่ต้น
อืม มาพอเห็ดกอครับพี่น้องครับนี่ก่อน ดอกนี้ก่อน
นี่
เมื่อกี้น้องไอ้กรโทรมา ว่าอาการเป็นจั่งใดไปฉีดวัคซีนมา ไอ้ถามว่าไอ้กรอยู่ไสไอ้กรมาหาเห็ด <laughs> เขาบอกว่า ให้พักผ่อนวันสองวัน
อืม
เอาเลยถามว่าตอนไปฉีดนะ หมอบ่ได้บอกไอ้กรว่าให้พักจักมื้อจักมื้อ ผมถามไอ้กรอยู่เด้ว่าหมอเขาว่าจั่งใด เพิ่นมันก็บ่ว่าจั่งใดพะนะ ก็ได้ถามมื้อนี้ว่างหันเพิ่นว่า หมอเขาเว้าภาษาอีสานฟังบ่รู้เรื่อง <laughs>
ใช้ยามาจากเม็ด
เออ ปกติเขาให้พักจักมื้อพวกผมก็บ่เคยฉีดเนาะ ก็ไปหาข้อมูลอยู่เด้อครับเขาเจ้าก็ว่า ให้พักผ่อนแล้วก็อาการเริ่มต้นมันสิเป็นไข้อ่อนอ่อน ปวดหัวตัวร้อนแต่ว่าเมื่อคืนเป็นจั่งใดก่อน อาการ
มันมันมึน
มึนมึน
อืม
ตอนเช้าก็มาหาเห็ด ก็บ่ว่าเป็นจั่งใด ไปเมือเรือน กลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องครับมีตัวไหนก่อนแล้ว ปวดหัวบ่นี่ตอนนี้
มันไม่ปวดแต่มันมึน
บ่ปวดหัวแต่มันมึนมึน ต้องไปพักผ่อนแล้วแหละ ผมก็บ่รู้ว่าหมอเขาให้พักสองมื้อเนาะ เมื่อวานพักมื้อหนึ่ง ไคอยู่เลาบ่ได้บ่ได้ปวดหัวตัวร้อนแรงคือเขา
เห็ดมันปูครับ เห็ดข้าวไข่เขียวครับ เห็ดดินครับ เห็ดมันปูครับ เดิมทางนี้เหรอ
เออ ตอนย่างผ่านมาบ่เห็น <laughs> ขาย่างกลับจังเห็น
มันเพิ่งเกิดป่ะ
อืมไม่ได้เกิดไวปานนั้น ครับพี่น้องมื้อนี้ต้นกับพี่กรก็สิพากันเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกันครับนี่ เก็บมาเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับเนาะนี่ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับก็ได้แกงหน่อยอยู่ครับ ก็มีเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดไข่อันนี้เห็ดหยังน้อนี่เนาะ อ๋อเห็ดน้ำหมาก มีเห็ดไข่ดอกงามอยู่ดอกเดียวครับพี่น้องครับ เห็ดดินเห็ดนั่นเห็ดนี่เนาะนี่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับพาพี่น้องมาหาเลาะป่าครับ ก็ที่แรกก็สิย่างโดนก็นี่อยู่แต่ว่า ไอ้ก่อนเราอันนี้ไหมครับเราไปฉีดวัคซีนมาผมก็บ่ฮู้ว่าให้พักสองมื้อเนาะก็เลยพามาย่างป่าแล้วก็บ่ว่าจั่งใดพร้อม แล้วก็บ่ว่าปวดหัวบ่ว่าหยังแล้วก็บ่ปวดดอกแล้วว่าแล้วว่าเรามึนๆซื่อๆเห็นบ่ไอ้ก่อน ว่ามึนๆซื่อๆแล้วก็ พอฉีดวัคซีนแล้วเราก็สิได้กลับไปบ้านแล้วล่ะครับพี่น้องครับช่วงไปเลือกตั้งนะครับ แล้วก็สิได้ไปกรีดยางทางพุ่นนำแหน่ไปเบิกหน้ายางครับ ช่วงฤดูร้อนก็สิได้ไปกรีดเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวจั่งคอยพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปก่อนไม่เฮียน